The flowers are cheering on my arrival. Don't you think it's a sign?
เธอเด้อ <laughs> หวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเลยนะคะกลับเข้าสู่ RoV อีกแล้วนะคะ กับช่องฉันนะคะ คุณเริบดิดนั่นเอง โดยวันนี้นะคะก็จะมาเล่น skin ใหม่ล่าสุดเลยนะของอีเฮเลนะคะ คือจะบอกว่าอยากเล่น skin นี้นะคะ แล้วก็ลงคลิปตั้งแต่วันแรกๆที่ขายเลยนะคะ แต่ว่าทำไมดาราเบอร์ใหญ่เขาจ่อลงช่องอยู่เนาะดาราเบอร์เล็กก็ต้องแบบหลบให้ก่อนนะคะ แต่วันนี้ก็ถึงคิวชีแล้วนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าเนาะก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ฉันด้วยนะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ นี่เลย Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมายการันตีคุณภาพนะคะด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 100,000 คนเลยอะโอ้มีการคลิกเลยที่ www.cleverpay.com เติม RoV วันนี้ชี้เพียงแค่ Open ID คุ้มถึง 3 ต่อ 1 ส่วนลดจัดเต็ม 2 ได้รับ Clever Coin ทุกๆยอด 100 บาท 3 ถ้านำโค้ดของฉันไปใส่ตอนชำระเงินได้ส่วนลดเพิ่มอีก เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay มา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 ตานี้รับบทเป็นถังเลือดผู้ดีนะคะ คอยฮิวพวกร่านฝั่งเรานั่นเองเนาะเริ่มที่คนแรกนะคะ อุ๊ยฉันเองนี่นาความสวยความสาวนะคะ เฮเร คนที่ 2 เป็นอีหมีแพนด้าช่วงหลินหุยนะคะ หลินปิงนะคะ คนที่ 3 คาเฟนี่ที่ตั้งชื่อว่าฟ็อกซี่ว้ายตอแหลสุดๆเลยอะตามมาติดด้วยคุณพี่รูปูนะจ๊ะ ปิดท้ายด้วยหมาขี้เรือนนั่นเอง ฝั่งนู้นคนแรกอีนางฟ้าชาลีนะคะ รอรงรอเรียวมันหน้ามั่นใจไทยแลนด์เนาะคนที่ 2 เป็นอีตีมีนะคะอีโซโคตรค่ะชอบตดใส่ชาวบ้านเนาะต่อมาตรงกลางนะคะวินเนอร์เดคเรสรูพอซิชั่น7เวลเลตชัดกี้นะคนที่4บัตเตอร์ไฟมาได้กันตัวบัตเตอร์ฟลายหาไฮนะจ๊ะแล้วก็ปิดท้ายด้วยอีนาเยนั่นเอง
เพชรไม่ใช่นางเอก
ตองไม่ใช่นางร้าย
แต่เราคือนักแสดงค่ะ
เราคือนักแสดงค่ะ
อีตีบีว่าตกในแถวนี้ว่าเหม็นว้ยอีดี้เดี๋ยวมันต้องโดนดีนะคะตกใส่หน้าดาราได้ไงอ่ะขึ้นมาข้างบนสักหน่อยนะคะเดี๋ยวอีแครี่วินเนาะปาเม็ดบัวเข้าไปในย่าเลยนะคะออกมาเดี๋ยวนี้นะ ยังนะคะยังไม่เลิกตดนะคะก็โดนอีคาเฟนี่เอาปืนยิงดากไปเลยค่ะนี่นะคะโทษฐานเลสกปรกแต่มันไม่ยอมนะคะพาพวกมาลุมซ้อมใช้กับอีคาเฟนี่ตายคาป้อมเลยเดี๋ยวเจอกันนะคะอีฝั่งนู้นนะตอแหลไหนมาใหม่ซีอีตีบียังไม่เลิกตดนะคะอีเวเลยก็ยิงฉันเหมือนหมาเหมือนควายเลยอ่ะไหนจะอีรอเรียวที่ขึ้นมาอีกฉันกดฮิวแล้วฮิวอีกทำไมฮิวมันขึ้นเบาจังวะที่คนอื่นนะขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอาเต็มถังเลยอ่ะสงสัยถังเราของปตทมาเลยขึ้นน้อยอ่ะอีรอเรียวอยู่ข้างบน30 ปีอีหมากูอยู่ไหนก็ไม่รู้ใส่หลงทางนะคะมันเปิดสมัยรำเอาเราในป้อมเลยนะคะตายหายอีกแล้วว่าทำไมวะทำไมวะทีมกูจะมากี่โมงอ่ะไม่เป็นไรมาใหม่รอบที่3อีคาเฟนี่กระสุนไปเต็มที่เลยค่ะอีติหมีหน้าแดงเลยเห็นนั้นเราสองคนเลยไล่ตามมาเพราะแขนด้วยดานแล้วในที่สุดเราก็ฆ่ามาได้นะคะสมหน้าอย่าไปทันที่หัวเราะย่ออย่างเต็มที่เลยอะมันก็เอาพวกอีกแล้วอะแล้วก็เป็นอีออเรียวเช่นเดิมจ้าส่วนอีหมากูไม่รู้อยู่ไหนอะเหตุการณ์ซ้ำรอยนะเดจ้าวูไม่ใช่แดจ้าอยู่ เลยอะแต่โชคดีครั้งนี้เราไม่ตายนะเพราะถังเลือดเราแรงอยู่นะนี่นะคะผลจากการเติมเอสโซแต่อีลอเรียมมันไม่ยอมนะคะมันมาลำในป่าบ้านฉันเลยค่ะอีนี่มันโรคจิตนะคะลำแก้บนด้วยอะเราเป็น support ที่ดีนะคะมารับตีแทน carry วิ่งหนีห่างจุกตูดในที่สุดหมาขี้เลือก็มาสมทบเราสักทีแต่ฉันก็ไม่รอดหรอกนะคะเพราะอีลีน่ามันทำตัวเหมือนตำรวจไทยในละครกว่าจะมาเขาก็ตายห่ากันหมดแล้วบัตเตอร์ไฟนี่มาแกล้งฉันบ่อยนะคะแอบแค้นอะเดินหน้าเลยแล้วกันไม่กลัวนะคะเพราะเรามากับผู้ชายนะคะฉันปล่อยน้ำใส่คุณพี่ลูบูนะคะชีเลยไม่ตายนะคะเลือดไม่ลดเลยเนาะเราสองคนเข้าขากันสุดๆนี่นะคะรักไม่มีวันตายโดเมทันและอีลอเรียเปิดสมัยคิดจะลำห้าเหรอเว้ยมั่นสุดๆเลยอะไม่รอดหรอกนะคะเก่งแค่ไหนโดนรุมก็ตายสมแน่เรามาได้บนเป็นรอบที่4แล้วนะคะอีฝั่งนู้นบุกหนักมากยิ่งกว่าสึนามิอีกอะอีแพนด้าโดดเข้าไปแล้วนะคะฉันฮิวให้แบบสวยๆเลยอะกดโล่ให้ด้วยแต่ฝั่งนู้นมันโหดเกินค่ะอีน่าเอาดาบวงพระจันทร์บั่นคอฉันจนขาดเลยแพนด้าเรารวมไวโอด้านบนอยู่นั่นน่ะเข้าไปเลยค่ะอ๋อตีหินฉ่ำตีหินฉ่ำสงสัยชีลืมใส่แว่นนะคะอีแพนด้าบอกขอแก้มือ3 2 1กระโดดตุ้มอ๋อพื้นแตกแล้วค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะรัตนาเป็นคนดีค่ะไม่เคยด่าว่าในสิ่งที่ร้ายกาจ
ตอแหล
ไอ้ควายมึงจะไม่พูดเช่นนี้
โง่จริง รัตนา
ว่ายังไง
ป้ารัตนาได้ข่าวว่าตอแหลจริงไหมครับ
มึงอย่าพูดอย่างนี้นะบ้านกูใหญ่โตมโหฬารกูเป็นพยาบาลขอพระทบไอ้เฮียนี่ยังหนัก ควายดอง
ฝั่งเรากำลังมาสำรวจป่าตามคำสั่งกรมปศุสัตว์เจออีไบโอกิ้งได้อย่างมั่นใจอีแพนด้าแดงตดไม่หยุดพี่รูปูของเราเข้าไปล้วงไปควักด้านหลังคาฟินี่โดนอีเยน่าทุบเพจนะฉันจึงต้องไปช่วยชีก่อนกดทั้งเกราะกดทั้งฮิวจนชีรอดปลอดภัยไร้มลทินจากนั้นเราก็มาตีคิงคองเมลเทนกันนะอีบัตเตอร์ฟลายแบบด้อมมองอะไรแถวนี้ก็ไม่รู้นะคะโทษฐานคนชอบสอดรู้ก็ต้องตายค่ะอีตีหมีมาช่วยก็ไม่ทันนะจ๊ะอีไบโอฝั่งนู้นนะคะกินลิปโพไปเลยมั่นใจนะคะกิ้งหน้ามีพวกเราไม่หยุดเลยนะคะเจ๊บอกหลายรอบแล้วนะคะมันได้แต่อายบ้างเนาะและอีรอเรียบอีกตัวนะคะต้นเกมรำพวกกูฉ่ำเลยแตกแตกกระจายเลยนะคะต่อให้หล่อนนั่ง time machine ไปเอาเอดูแรนก็ไม่รอดนะคะเพราะพวกกูเจ้าจะเล่นมึงอยู่ค่ะตายสิโว้ยนี่รำฉ่ำอยู่นะว่าไปแต่จะฉ่ำยังไงนะคะทีมเราก็ชนะอยู่ดีเนาะ <laughs> เพราะว่าทำไมเพราะว่ามีคุณลำดิดในเกมมันก็ชนะไปแล้ว 50% ไงใช่ไหมล่ะโอ้ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะแฟนฉันงอแงไม่อยู่เลยอยู่ข้างๆฉันเอ้ยเธออย่ามาดึงแขนเราได้ป้าเราอัดคลิปอยู่อ่ะบ๊ายบายนะคะทุกคน
เลอไหมคะ เรื่องราวดีๆเวอร์